ว
บ่น่าเชื่อว่าประเทศไทยเมืองไทยจะสร้างถนนเข้าป่า
เอา
เข้าสวน
เป็นหยังจะคือบ่ซื้อเอาคือบ่ดูถูกประเทศไทยแท้
เอา เพราะว่า บ่ได้มาเห็นกับตาแต่ตอนนี้ก็มาเห็นกับตาแล้วโอ้โหเห็นแล้วอึ้งเลย
โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือถนนคอนกรีตนะบอกทำไมบ่ได้มาหาเห็ดได้เนี่ยมาเบิ่งความหนาของถนนจะมาเบิ่งเนี่ย
ความหนาของถนน
แมน จะเคยเห็นบ่ล่ะ
ว้าโธ่
ไม่จะสิหากบบ่ได้เนี่ย
เพราะว่าอันนี้บ่ได้เห็นนะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาจะเอาดินมากบ
เอาดิมากบ
แม่น
ใส่ไปเบิ่งดูนะ
โอ้โห
อีหยังเดี๋ยวเนี่ย
คือว่าหยุดเด้
โอ้โหยุดยุดอีหยังยุดสั่งบ่
เอาก็หยุดซ่าๆไงเพราะว่าข้างหน้าเป็นแยกไง
ป้าโต
เห็นหรือยังไอ้บอย
เห็นหรือยังเห็นหรือยังอ่ะทำไมต้องเรียกให้บอยมาดู
เอาก็ให้บอยรู้ไงทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยยังขนาดนี้อ่ะ
เพื่อเพื่ออะไรเพื่ออะไรอยากให้บอยดู
ฮะ เอาเพราะว่าไอ้บอยมันชอบโชว์ไง
ชอบโชว์
ชอบโชว์
แล้วมาเจอของจริงวันนี้เป็นยังไงบอย
ของจริงเป็นไงอ่ะทางเข้าหมู่บ้านนะเนี่ย
นี่ทางเข้าหมู่บ้านพี่น้องครับจากถนนหมายเลขสองสี่บ่าวว่ากับบ่าวทองมาเห็นเนี่ย
เออ อ่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมนี่ เขมรบอยดูเอาเนี่ยดูเอาเขมรบอยฝากคลิปนี้ไปให้เขมรบอยนะครับนี่คือถนนต่างจังหวัดไทยนะฮะห่างจากกรุงเทพสองร้อยหกสิบกิโลเมตรเลยนะนี่คอนกรีตอย่างดีเห็นไหมนี่มีนี่นี่เบิ่งเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดูนี่เขมรบอยเนี่ยมีหลักกิโลด้วยนะเนี่ยอันนี้คือหลักกิโลหลักกิโลหรือว่าหลักหลักกิโลนั่นแหละที่เขาเตือนนะฮะมานี่มาไว้นี่นี่คือ หยุดนะฮะก่อนที่จะออกไปถนนนะครับนี่คือป้ายบอกเตือนมาดูนี่นี่คืออบจนครราชสีมาเป็นโครงการสร้างนะฮะเข้าไปในป่าวัดป่านะฮะท่านผู้ชมครับนี่นี่ เห็นไหมเห็นไหมบ่าวทองบ่าวทองเห็นไหมเอาฝากให้บ่าวทองหน่อยให้บ่าวทอง present ให้หน่อยบ่าวทองเป็นยังไงบ่าวทอง เป็นยังไง
เห็นมาเห็นบ่นี่ถนนถนนต่างจังหวัดของเมืองไทยทาง้เข้าหมู่บ้านนี่เห็นบ่
เห็นอะไรเห็นอะไร โอ โอ้
เห็นบ่นี่
โอ้โห
คอนกรีตอย่างดีเลยนี่
โอ้โหได้อีหยังเนี่ย
มีเสาหลักอีก
อีหยังนี่อีหยังเนี่ย
ทาสีนี่เขียนหนังสืออีกต่างหาก
โอ้โห ป้าโต
เขียนหนังสือว่าหยุดเด้
โอ้โห โอ้โหยุดยุดอีหยังยุดสั่งบ่
เอาก็หยุดซ่าๆไงเพราะว่าข้างหน้าเป็นแยกไง
ป้าโต
เห็นหรือยังไอ้บอย
เห็นหรือยังเห็นหรือยังอ่ะทำไมต้องเรียกให้บอยมาดู
เอาก็ให้บอยรู้ไงทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยยังขนาดนี้อ่ะฮะ
เพื่อเพื่ออะไรเพื่ออะไรอยากให้บอยดู
เอาเพราะว่าไอ้บอยมันชอบโชว์ไง
ชอบโชว์
ชอบโชว์
แล้วมาเจอของจริงวันนี้เป็นยังไงบอย
ของจริงเป็นไงอ่ะทางเข้าหมู่บ้านนะเนี่ย
นี่ทางเข้าหมู่บ้านพี่น้องครับจากถนนหมายเลขสองสี่บ่าวว่ากับบ่าวทองมาเห็นเนี่ย
เออ อ่ะ
เห็นทางเข้าหมู่บ้าน
อ่ะ
มานี่บ่าวทองมานี่พาเขาไปเบิ่งไงเนี่ย อีหยังเนี่ย อีหยังเนี่ย โอ้โห
หยุด
โอ้โหนี่หยุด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 
อันนี้ก็มี
นี่หยุดพี่น้องหยุด
อันนี้อยู่พื้นถนนเลย
อือ หอยอดอ
อ่า
หยุดนะครับพี่น้องครับ บ่าวลาวแปลกใจและก็สงสัยนะครับเดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในว่าจะตื่นเต้นขนาดไหนบ่าวทองพร้อมหรือยัง
อ่า พร้อมแล้วไป
ไป
นะ
อ้าวบ่าวลาวต้องไปพิสูจน์บ่าวลาว
ก็ตอนเขา ท่านผู้ชมไป ไป
นี
เดี๋ยวเขาไป่เบิ่งอยู่ข้างในว่ามันเป็นจังไดนี่เห็นถนนหนทางงามแล้วก็มีอ่า
นี่
อ่าเส้นจราจร
นะบอยมีไหมเหมือนประเทศไทยครับบอยนะฮะนี่คือของจริงนะฮะมาดูเอาตามมาดูนะครับว่าถนนประเทศไทยเนี่ยคอนกรีตขนาดนี้นะฮะนี่คือต่างจังหวัดเมืองไทยนะครับพี่น้องครับ
เส้นไปเส้นมา
นี่คือทุ่งนา ทุ่งนานะครับ บอย เนี่ยข้าวกำลังออกรวงนะฮะและเข้าไปด้านในนะเป็นคอนกรีตยาวบ่าวทองปะ ไปข้างใน โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เห็นบอเห็นบอเนี่ยฮะ นี่นะครับมาดูนะฮะความหนา ความหนาของถนนนะครับโอ้ยังมีลึกลงไปอีกนะฮะตามมาตรฐานอบตนี่สิบห้าเซนนะฮะแต่ว่ามีลึกลงไปอีกนะครับ ป้าสุคอนกรีตอย่างดีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ความหนาก็มี
ต้องหาเบิ่งหยังเดี๋ยวนี้
ฮะ
ต้องหาเบิ่งหยัง
ไม่บ่ได้มาหาเห็ดได้เนี่ยมาเบิ่งความหนาของถนนจะมาเบิ่งเนี่ย
โอ้ความหนาของถนน
แมน จะเคยเห็นบ่ล่ะ
ว้า โธ่
ไม่จะสิหากบบ่ได้เนี่ย
เพราะว่าอันนี้บ่ได้เห็นนะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาจะเอาดินมากบ
เอาดิมากบ
แม่น
ใส่ไปเบิ่งดูนะ
โอ้โห
อีหยังเนี่ย จะสงสัยอีหยังเนี่ย
ว่าลาดยางยังบ่พอมาเจอคอนกรีตแต่แห้งในแห้งหนักท่านผู้ชมเอ้ยเออยางหนายางอลังการเลยท่านผู้ชมเบิ่ง
แห้งนะแห้งนักโอ้โหเอ้า โอ้โหบ่าวลาวเพิ่นสงสัยเด้
ถนน ถนนเข้าหมู่บ้านของเมืองไทยท่านผู้ชม โอ้โหฟังนี่ก็เป็นหน้าท่านผู้ชมโอ้โหเขียวนี่
บ้านจะบ่มีตี
มีมีมีแต่ว่าเขาบ่ได้เมืองบ้านเด้
อ๋อ
ตอนนี้เขาอยู่กรุงเทพมหานครได้อยู่เมืองไทยเด้
บ่แม่นกรุงเทพเนี่ย
อันนี้อยู่เอ้ากับกรุงเทพภาคอีสานไง
อ๋อ
เออ
แบบนั้นมาจากพี่น้องเอ้ยอย่าไปอย่าไปว่าบ่าวทองเด้อบ่าวทองแล้วว่าเป็นเมืองหลวงทางภาคอีสานว่าซั่น
เออ ก็แม่นตัวโคราชกับเมืองหลวงทางภาคอีสานตัวก็
แม่นบ่ ต้องถามคนไทยดิแม่นบ่แม่น
เออ เพราะว่ามันมันใหญ่เด้จังหวัดใหญ่แล้วก็ถนนหนทางก็ดี
อ๋อ จะบ่เคยมาบ่
ฮะ
จะบ่เคยมาจักเทื่อบ่
ก็ไปหลายรอบหลายที่แต่ว่ามายามใดก็อืม
เจ้าเบิ่งนี่นะคอนกรีตนี่บ่าวทอง
เออนี่คอนกรีตคอนกรีตท่านผู้ชมเอ้ยเว้าไปเว้ามาก็วนมาให้เห็นคอนกรีตถนนคอนกรีตลาดยาง
คอน
เฮาก็มาแล้วเฮาก็เห็นแล้วอันนี้ก็ถนนคอนกรีตเทอย่างใหม่ๆมาท่านผู้ชมเอ้ยพู้น
โอ้
ยาวเหยียดจนสุดสายตาท่านผู้ชมเอ้ยข้างหน้าก็เป็นมีแต่สวนมีแต่นาท่านผู้ชม
โอ้ บ่าวทองรับพิเศษเนี่ยบ่าวทอง
โอ้ฮะ
คอยสิพาจะไปข้างในเด้อ
ไป
ไป
อยากไปอยู่
ไปพี่น้องสิพาบ่าวทองไปข้างในไปเบิ่งข้างในว่าเป็นจังไดกันเนาะ
แมน
ลองเบิ่งไป
ไป
โอ้ พี่น้องเอ้ยนะอยากเห็นถนนทางในต้องติดตามต้องล่องเบิงต้องไปว่าจะขนาดไหนนะฮะ ว่าจะคือมีรถแลนมาท่อง
ฮะ
เว้นรถแลนเนี่ย
บ่เขาเจ้าน่าจะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดไง
โอ้เพิ่นสร้างไว้ยังสร้างใหม่รถรถแลนเนี่ย
เอาเขาเจ้าหยุดไงวันหยุดวันพักผ่อน
โอ้โห คอมเมนต์บอยเสือป่ะ
หรือว่า หรือว่าเขาเจ้าสร้าง มันบ่มีแนวเฮ็ดแนวสร้างมันจังสร้างถนนถิ่มจังซี้
โอ้สร้างไว้เพื่ออีหยังวะ
เออ
คือมีรถแลนเนาะ
แม่น
โอ้เอาคอมเมนต์บอยเบิ่งเอาเด้อนะครับว่าขนาดไหนนี่คือประเทศไทย
ลาดยางเนี่ยพอๆอันนี้คอนกรีตอีหลีไดแต่ว่าสร้างถนนคอนกรีตไว้
โอ้โห
แต่ว่าบ่มีคนวิ่งคนเดินคน แล่นรถ
สงสัยเป็นวะเอาถามคนไทยเลยพี่น้องเลยนะฮะไปบ่ต้องไป
เออ ไป
ก่อนอื่นเราจะเลี้ยวเข้าไปจากถนนหมายเลขสองสี่นะท่านผู้ชมครับห่างจากโชคชัยเก้ากิโลเมตรปักธงชัยเก้ากิโลเมตร
อ่า
บ่าวทอง
แต่ว่าตอนนี้
จังไหนบ่าวทองป้าโท
อ่าข้อยสงสัย
สงสัยยัง
ว่าถนนคอนกรีตนี่
เออว่า
เขาเจ้าเฮ็ดถนนคอนกรีตแต่ว่าบ่มีรถวิ่งบ่มีคนเดิน
เอา เอา
แล้วเขาเจ้าเฮ็ดเพื่ออิหยังวะนี่สงสัย
โอ้อันนี้น่าสงสัยคือบ่าวทองว่าเด้อพี่น้องเลยนะ
เออ เบิ่งตีถนนคอนกรีตอย่างดีอย่างงามเด้นี่ท่านผู้ชมเอ้ยแต่ว่าบ่บ่เห็นรถพอคัน
ป้าโทพี่น้องเลยนะ เว้นรถพ่อขั้น
เออ
อยากคู่คือกันว่าข้างในเป็นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันมา
ข้างในเป็นอิหยังท่านผู้ชม
นี่เห็นว่าเพิ่นจะมีเส้นขาวๆผอมหรือเปล่าท้อง
เออ
นี่เพื่ออีหยังจะฮู้บ่
ก็ยังว่าอยู่
ห่วยถามคนไทยกันแล้วกันเนาะเพิ่นมีความรู้นะ ป้าถนนคอนกรีต
ป้าสองข้างทางท่านผู้ชมเอ้ยก็สิมีอ่านานํแล้วก็สิมีสวนอ้อยนำท่านผู้ชมเอ้ย
ไร่อ้อยบ่อท้องมันเป็นสวนนี่เป็นไร่เลยเด้
เออ บ่ได้เป็นไร่เหรอ
มีเสาไฟฟ้าด้วย
เออ
โอ้โห
ป๊า
พี่น้องเอ๋ย
ดโธ่ ถนนคอนกรีตอย่างยาวเลยท่านผู้ชมเอ้ย้
โอ
พู้นน่ะ
คอนกรีต
นึกว่าเขาเจ้าอ่าเทถนนคอนกรีตเข้าไป สวนนี่บ่
บ้านนั่นเพิ่นบ่ โอ
เอาก็เห็นในสวนนี่แหละสวนข้าวโพดสวนมันสำปะหลัง
้ ป้า
แล้วก็สิมีนา
โถพี่น้องเอ้ยนะคาเบนบอยเอาดูเอาเด้อนี่ของแท้เลยนะเนี่ย
ป๊า
โอ้โห
ดโธ่ขนาดนี้เลยบ่
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
ของแท้ของจริงเด้อนี่บ่แม่น เอ ไอ เด้อ
ป้า
อย่าแค่ไอ้บอยมันเห็นโอ้โหมีแต่สวน
โอ้โห
โอ้โหเทคอนกรีตไปสวน
ป้าพี่น้อง พี่น้องพี่น้องเบิ่งเอา เนี่ยเขมรบอยอยู่ไหนเขมรบอยอยู่ไหน
สวน เออ
มาดูเอาเด้อนี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์
เออ
เอาสุดแหละบ่ท่อง
เอาสุดแล้ว
อ๋อเพิ่นมาสุดอยู่ตรงนี้พี่น้องเอ้ยเนี่ย
โอ้ อ่า
อ๋ออ่ะเดี๋ยวบ่าวจะลงไปเบิ่งก่อนว่า เพิ่นจะมีป้ายโครงการบอกผมเนี่ย โอ้สุดแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะ
ป้าโทข้างหน้าก็สิเป็นนาเด้เป็นนาเด้
อ๋อ พี่น้องเอ๋ย
โอ้โหแต่ว่าไอ้ถนนถนนจังซี่ก็หาเบิ่งยากคือกันเด้อยู่ประเทศไทยนี่
ลงไปเบิ่งก่อนได้ จากจุดที่เรามาครับท่านผู้ชมครับนี่เนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเพิ่นทำนี่พี่น้องครับนี่เป็นโครงการนะครับ แล้วก็จะมีงบประมาณนะฮะวงเงินสร้างนะครับ นี่ครับ มาเบิงพี่น้องมาเบิงนี่ มีแต่สวนนะฮะมีแต่สวนแล้วก็มีตั้งแต่ อ่า ไร่นะครับเป็นไร่ข้าวโพดนะครับนี่คือจุดสิ้นสุดของถนนคอนกรีตที่บ่าวโบ้มากับบ่าวทองนะครับ ป้าพี่น้องเอ๋ยประเทศไทยทำขนาดนี้เลยบอนะครับทำทางเข้าป่าทำทางเข้าสวนทำทางเข้าไร่นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้โห ป้าโถ โอ้ โอ้เห็นแล้วบอพี่น้องเห็นแล้วบอชัดเจนบอบอยเขมรเห็นเอาเบิ่งเอาว่านี่คือทางเข้าป่า เข้าไร่สวนของประเทศไทยนี่คือต่างจังหวัดของประเทศไทยเห็นหรือยังเห็นหรือยังนี่คือของจริงนี่คือของแท้หนุ่มลาวได้เห็นถึงกับตกใจและแปลกใจว่าประเทศไทยทำขนาดนี้โอ้โหนะฮะ นี่เลยเราจะไปข้างหน้ากันนะฮะจะออกไปถนนใหญ่นะโชว์ให้เห็นว่านี่คือประเทศไทย ท่านผู้ชมครับจากที่เราเห็นคือเป็นทางเข้าสวนนะฮะเข้าป่านะครับวันนี้ เราจะ เดินทางออกไปข้างนอกนะฮะท่านผู้ชมครับให้เห็นกับตาเลยครับไปไปบ่าวทองไป
เห็นแล้วก็อึ้งเลยบ่น่าเชื่อว่า
อึ้งอีกแล้ว
บ่น่าเชื่อว่า ประเทศไทยเมืองไทยจะสร้างถนนเข้าป่า
เอา
เข้าสวน
เป็นยังจะคือบ่เสื้อเอาคือบ่ดูถูกประเทศไทยแท้
เอา เพราะว่า บ่ได้มาเห็นกับตาแต่ตอนนี้ก็มาเห็นกับตาแล้วโอ้โหเห็นแล้วอึ้งเลย
โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือถนนคอนกรีตนะบ่าวทองนะเป็นงบประมาณของอบจนครราชสีมา
เออ โอ้
ระยะทางเกือบกิโลเมตรนะฮะเก้าร้อยกว่าเมตร
อ่ะ
นะฮะเกือบกิโลเมตรงบประมาณสองล้านกว่าบาทนะบ่าวทอง
อ๋อสองล้านกว่าบาทเลยบ่
สองล้านเก้าแสนนี่แหละนี่แหละคืองบประมาณของ อ่าภาษีประชาชน
เออ
เจ้าเบิ้งเนี่ย
อ๋อ
สร้างเข้ามาในสวนของจริงเลยนะบ่าวทอง
ของจริงของแท้เลยเด้นี่
โอ้โห อยากให้เขมรบอยมาดูนะครับว่านี่มีเหมือนประเทศไทยไหม
อ่า
เราไม่เห็นนะครับว่ามีรถวิ่ง สงสัยไหมครับว่าประเทศไทยทำขนาดนี้
อ่ะ
ทำเพื่อประชาชนขนาดนี้บ่าวทองเบิ้งป้าโถ
ไม่มีรถสักคันเลย
ไม่มีรถสักคันวิ่งมีรถเฮ้าเลยวิ่ง
อ่ะ มีแต่รถเฮานี่แหละวิ่งคันเดียว
คือผ่านไปผ่านมาตกใจพี่น้องครับมาตรฐานของถนนอบตคอนกรีตสิบห้าเซน
อ่ะ
เห็นบ่เนี่ยมีเสาไฟด้วยบ่าวทอง
อ่า
อ่าเห็นไหมออกมาเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสองสี่ด้านซ้ายมุ่งหน้าไปทางปักธงชัยด้านขวามุ่งหน้าไปทางสีคิ้ว
อ่า
เข้าไปกรุงเทพกทมด้านซ้ายจะไปบุรีรัมย์หนองกี่
อ่า
ไปทางอุบลราชธานี
โอ้
นี่จะเบิ่งนี่บ่าวทอง
โอ้
มีป้ายบอกชัดเจนนะห้ามเกินห้าสิบนะฮะนี่นี่นี่ควรระวังสามสิบเห็นไหม
ย อ่า โอ
ปักธง้ชัยสูงเนินนี่นี่
ปักธงชัยสูงเนิน
นี่มาดูป้ายเห็นไหมเนี่ย
ป๊า
งบประมาณเห็นไหมบ่าวทองเห็นไหม
ด นี่เขียนหนังสือบนถนบนถนนอีกยศ
อ่าเห็นไหมนี่
ยศ
เห็นไหมนี่สองล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาททอง้
อ่า โอ สองล้านเก้าแสนแปดหมื่น
อ่า
อ๋อ ดโธ่
งบเห็นไหมเนี่ยเอาท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องราวและการเดินทางของบ่าวโบ้กับบ่าวทองเนี่ย
อ่า
สำหรับท่านท่านใดที่ชื่นชอบในการนำเสนอของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะสนับสนุนพวกเราด้วยการไม่กดข้ามโฆษณา นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ